ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูประเด็นเศรษฐกิจกันครับว่าไทยเสียเปรียบดุลการค้ากับจีนมโหฬารจริงหรือไม่
ค่ะ
ถ้าจริงแล้วจะแก้ไขกันอย่างไรครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไรฮะ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ขัดข้องทางเทคนิคครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะสำหรับเรื่องของไทยที่บอกว่าเสียเปรียบดุลการค้ากับจีนเนี่ยใช้คำว่าแบบมโหฬารเลย ตรงนี้เนี่ยสาเหตุหรือปัจจัยมันเกิดมาจากอะไรอะคะ
คือ เราก็พูดแต่เรื่องอเมริกาใช่ไหมตอนเนี้
ครับ
ค่ะ
ย เรื่องทำเรื่องอะไรที่เขากำลังอัดเราเรื่องเราได้เปรียบดุลการค้า นะครับทีนี้ถ้ากลับข้างกันเนี่ย จีนเนี่ยเราเป็นประเทศเสียเปรียบดุลการค้า
ค่ะ
นะครับ ก็ผมเลสเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าตอนนั้นเจาะเข้าไปในเรื่องศึกษาเรื่อง เรื่องเอ่อภาษีของทรัมป์เนี่ยใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะเอายังไงใช่ไหมศาลการ
ครับ
ค่ะ
ค้าระหว่างประเทศก็พูดไปอย่างศาลอุทธรณ์ก็พูด ไปอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เลยมาดูไอ้ที่ที่น่าสนใจคือเราขาดดุลการค้ามโหฬารกับจีนเนี่ย ต่อเนื่องกันมายาวนานมาก ใช่ไหม
ค่ะ
จีนเนี่ยเป็นลูกค้าส่งออก ระดับสองของเราอเมริกาก็เป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
นะสัดส่วนเขาประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรานำเข้ากับเขาเนี่ยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สัดส่วนนะ เขากลายเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ของเรา แล้วการขยายตัวเนี่ย นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ช่วงสี่เดือนแรกนะ ถ้าเราไปดู เฉพาะเดือนเมษาเนี่ย นะครับขยายตัว สามสิบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นำเข้านะ
ค่ะ
นะครับเดือนมีนาคมขยายตัว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าเดือนกุมภาเนี่ยขยายตัวแค่เก้า
ค่ะ
เก้า เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะว่างั้นน่ะ จะเห็นว่า เราขยายตัวเนี่ยในวิ ตอนปกติเนี่ยก็ขยายตัวเฉลี่ยปีหนึ่งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่ากลัวนะ
ค่ะ
ในเรื่องการขาดดุลนั้นปีนี้เนี่ย ถ้ายังเป็นลักษณะเติบโตแบบนี้เนี่ยเราน่าจะขาดดุลเขาประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย
อืม
ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ถือว่ามันใหญ่มากคราวนี้เป็นการขาดทุนต่อเนื่องและขยายตัวแบบปีหนึ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ฮะ
มันเป็นอะไรที่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยเราเศรษฐกิจเราจะพัง ในประเทศเราจะเต็มไปด้วยสินค้าจีนซึ่งตอนนี้เราก็เป็นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะเราก็เต็มไปอยู่แล้ว นะครับฉะนั้น แล้วก็แนวโน้มจากนี้ไปถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยสินค้าจีนตอนนี้สต็อกเขาเยอะ นะครับเพราะว่าสต็อกเขาเยอะมันก็จะไหลเข้ามาในเรา นะครับ แล้วก็การสวมสิทธิ์ที่กำลังพูดถึงแล้วก็เป็นเงื่อนไขของอเมริกาด้วย นะครับเห็นการนำเข้าในสินค้าเอ่อเห็นการส่งออกของเราเนี่ยในช่วงที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะ ไอ้การวัตถุดิบที่ ที่เอามาแล้วเพื่อส่งออกเนี่ยตัวเลขไม่ค่อยชัดมันก็ใหญ่ตัวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะผมกำลังพูดว่าสินค้าจีนเนี่ยก็จะไหลเข้ามาเยอะการสวมสิทธิ์ แล้วสินค้าถูกๆทั้งออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยมันจะเข้ามากระทบการจ้างงาน นะและจีนเนี่ยเขาไม่มาเปล่าเข้ามานอมินี นะครับเดี๋ยวนี้ไปดูร้านอาหารร้านค้า หอพัก นะครับในภาคเกษตรก็ลงจีนเต็มไปหมดละ นะครับเดี๋ยวนี้แม้แต่โรงแรมนี่ก็ของจีนแล้วนะคือทัวร์จีนเข้าโรงแรมจีน
ฮะ
นะครับนี่ไม่พอนะเรามีนักศึกษาจีนหลายหมื่นคนในในประเทศไทยเนี่ย เขาก็เทคโอเวอร์มหาวิทยาลัยดังๆของเรามหาวิทยาลัยเอกชนเราเนี่ยหลายแห่งนะ
ครับ
ค่ะ
กลายเป็นของจีนไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
อันเนี้ยถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยคือเข้ามาทั้งทั้งกระทบทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคบริการของเรา นะพวกร้านอาหารโรงแรมอะไร พวกนี้เนี่ยแล้วก็ยังไม่รวมถึงทุนจีนเนี่ยผมเลยตั้งเป็นประเด็นเอาไว้ว่าไอ้เรื่องจีนเนี่ยเราต้องต้องแก้ปัญหานะ มันเป็นปัญหาโครงสร้างทางถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยนึกภาพนะ
ครับ
เราขาดดุลการค้าเขาเนี่ยปีหนึ่ง มันขึ้นปีที่แล้วนะปีนี้ก็ขึ้นเป็นเกือบหกหมื่นล้านแล้วต่อไปจะเป็นเจ็ดหมื่นล้านแปดหมื่นล้าน คือทุกครั้งที่เราขาดดุลการค้าหมายความว่า สินค้าจีนเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยเยอะไงฮะ
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็ นะแต่ที่เราพูดเนี่ยเราก็ไม่ไปว่าเขาไอ้ทุนที่เข้ามาแบบถูกต้องนะฮะ
ครับ
มาผ่าน บี โอ ไอ อะไรก็เออไม่ว่ากันแต่ว่าเราก็ควรจะดูด้วยไอ้นี่เราก็ควรจะว่าเอ๊ะเรามีวิธีมาตรการยังไง
ฮะ
ที่ลดการขาดดุล นะก็ต้องเรื่องกล้าแก้ปัญหากันนะมันกระทบเรื่องการจ้างงานนะ แล้วก็ เราจะมีวิธีส่งเสริมอุตสาหกรรมเราเนี่ยหรือภาคบริการเราให้เข้มแข็งได้ยังไงแต่อันนี้ภาครัฐจะต้องตั้งศูนย์หรือต้องทำอะไรเป็นเป็นกิจจลักษณะ แล้วกฎหมายแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะไอ้นอมินีเนี่ย เอาคนไทยเข้ามาตั้งร้านอาหารได้ยังไงทำโรงเรียนได้ยังไงทำหอพักได้ยังไงใช่ไหมทำทัวร์ได้ยังไงนี่ไปถึงทัวร์แล้วนะใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
มันเป็นอาชีพของไทยอ่ะจดทะเบียนกฎหมายมันก็ไทยต้องห้าสิบเอ็ดจีนหรือต่างชาติสี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะมันก็ต้องกฎหมายการบางบางอย่างกฎหมายมีเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายหรือสินค้าออนไลน์ไอ้ที่มาทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย มันเก็บภาษีได้ไหม หลายๆประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บภาษี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกสินค้าฟอกขาวทุนจีนสีเทาอะไรอย่างเงี้ยประการสำคัญก็คือว่า มันก็ตั้งจันจิตสำนึกนะถ้าของมันพอๆกันราคาใกล้กัน มันก็ต้อง made in Thailand น่ะพยายามส่งเสริมให้ ให้ใช้สินค้าไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่ว่ามันก็พูดยากเพราะว่าปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจการต่อรองเรา มันน้อยอ่ะแต่อย่างน้อย
ครับ
ต้องรู้ปัญหา นะครับนั้นภาคการเมืองต้องต้องเข้ามาคือไม่ใช่มาบอกว่าไม่มีปัญหา หรือไม่รู้ปัญหาหรือมีผลประโยชน์แอบแฝงบนปัญหาเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะเป็นเศรษฐกิจเราจะพังนะฮะระยะยาวไม่ต้องยาวมากอ่ะผมว่า
อืม ค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับครับแล้วแบบนี้พอฟังแล้วโอ้โหมันเป็นปัญหาที่มาทั้งสองทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยเราจะทำยังไงดีฮะเราจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนใช้เงินแก้ปัญหาไหมฮะหนึ่งจุดห้าเจ็ด
อืม อืม
แสนล้านอะไรที่ที่รัฐบาลมี <laughs> สามารถ
ค่ะ
คนละเรื่องกัน
เอาไปใช้ได้ไหมเราจะทำยังไงดีฮะ
เอออันนั้นอันนั้น
อืม
อันนั้นเขาบรรเทา
ครับ
ว่าเออกรณีอเมริกาเขา ภาษีเขา สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรที่เขาเล่นเนี่ยนะก็ยังไม่รู้นะ
ครับ ฮะ
ว่าตกลงยังไงแต่วันนี้ก็ยังยังคง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เขาลดหย่อนให้จนถึงวันที่เท่าไหร่นะวันที่เจ็ดหรือวันที่เก้า
ครับ
เดือนหน้าเนี่ยแหละกรกฎาคมเนี่ยที่เขาผ่อนผันเก้าสิบผันเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมเออถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันก็จะไปเสียเนี่ยตาสามสิบหกวันนี้สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลายๆประเทศเขาก็ต่อรอง เมื่อสองวันก่อนทำก็เอ่ยชื่อเวียดนามอะไรว่ากำลังเจรจาอยู่นะที่ไทยเราอันนี้ไม่มีอันนี้อเมริกาก็เป็นเรื่องหนึ่งอเมริกาเป็นเรื่องที่เราได้เปรียบดุลการค้ากับเขา
ครับ
ใช่ไหมปีนี้ก็น่าจะเกือบสองสี่หมื่นสองพันล้านแหละ
ค่ะ
ฮะ
เติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นมันเอ่อเขาก็เล่นงานเราก็เป็นเรื่องหนึ่งนะมีผลกระทบ อุตสาหกรรมอะไรส่งออกไม่ได้อะไรต่างๆกลัวการตกงานรัฐบาลเขาก็เตรียม หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ครับ
เอามาแก้รายละเอียดก็ไม่พูดนะเพราะว่ามันยาวใช่ไหมแต่ของจีนนี่อีกเรื่องหนึ่งของจีนเนี่ยมันเป็นเหมือนมะเร็งกินเศรษฐกิจผมใช้ศัพท์นี้เลยนะ
ฮะ ฮะ อืม
อืมค่ะ
คุณไปที่ไหนเจอแต่ของจีนอ่ะ
อ่าใช่
นะเราซื้อของจีนเนี่ยแล้วโรงงานไทยมันอยู่ที่ไหน
อืมค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อย่างที่ผมบอกไม่มาที่อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยใช่ไหม เขาเอาของเข้ามา import เข้ามา
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าส่งออกไปเยอะๆขยายตัวเยอะๆแต่ทำไมวัตถุดิบมันนำเข้าน้อยอ่ะไม่มาก
อืม
ที่ผมจะพูดนะใช่
อืม
ฮะ
ไหมเห็นบอกการส่งออกเราขยายตัวได้ดีถูกต้องไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม นะเป็นภาพรวมเฮ้ยเราไปดู import เนี่ยมันน้อยอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมวัตถุดิบเนี่ยนำเข้ามา
ฮะ
เอ่อขยายตัวเนี่ยในช่วงในช่วง สามสี่สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะไอไอไอวัตถุดิบนำเข้าเนี่ยขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมวัตถุดิบนำเข้าน้อยกว่าปีที่แล้ว มันกำลังบอกว่าอะไรมันกำลังบอกนัยยะว่า มันมันมีสินค้าที่ไม่ได้ผ่านศุลกากรก็มาเยอะ
อืม
นะ
ครับ
นี่ถ้าเราไม่ไม่แก้เนี่ย มันจะกระทบเรื่องการจ้างงานเดี๋ยวนี้มันจะเข้ามาบริการด้วยนะที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมงั้นต่อไปมันจะแย่งอาชีพแย่งฐานการแย่งอาชีพเราซื้อเสื้อเขาตัวหนึ่งนะซื้อสินค้าที่เมืองไทยเราก็ทำได้เนี่ยแล้วต่อไปอุโรงงานอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม
อืมอืมครับ
ค่ะ
แล้วเข้ามาเนี่ยตรงผมไปร้านอาหารร้านหนึ่งของจีนร้านเบิ่มเลยนะ เขายกทั้งตึกแกะมาเป็นแกะมาเป็นน็อกดาวน์มาเลยนะอาคารเนี่ยมันไม่ต้องใช้ของไทยเลยนะ
โอ้
ใช่ไหมสถาปนิกของเขา
อืม
นะพัฒคนเสิร์ฟนี่คนจีนหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่เหลือเลยอ่ะ
เออ
อันนี้อันตรายนะ
ฮะ
แต่ผมก็บอกต้องแยกแยะนะที่เข้ามาอย่างถูกต้อง
อืม
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเวลคัมต้องต้อนรับเป็นที่
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเข้ามาเข้าออกทางประตูแต่ไอ้ที่มันเข้ามาแล้วมานอมินีบางอย่างเราเป็นอาชีพสงวนนี่ที่พม่าเราไล่จับถูกต้องไหมพม่ากัมพูชาลาวเข้ามาผิดกฎหมายต่างด้าวมาทำแรงงานเราไล่จับแต่พอมาเปิดร้านเขียนภาษาจีนโต้งๆเดี๋ยวนี้มาทำ
ค่ะ
barber เลยนะทำร้านตัดผมแล้วนะ
ฮะ อืมครับ
ใช่ไหมเออมันลงมาทุกทุกทุกจุดหมดแล้วอะนะครับก็เลยบอกว่าเออเรื่องนี้เราปล่อยไม่ได้นะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวระยะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เลยมาเยอะแล้วจนผมมาเห็นตัวเลขเมื่อกี้มันก็น่าตกใจอ่ะขยายตัวขาดดุลขยายตัวปีนึงเฉลี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โอ้โหครับ
อืม
นี่การขยายตัวของการขาดดุลนะฮะ
อืม
ใช่ไหมหมายว่าทุกครั้งที่เราขาดดุลเนี่ยกับจีนสินค้าจีนก็เข้ามามาก อุตสาหกรรมเราก็น้อยมันเลยมาสะท้อนเรื่องกำลังการผลิตของเราไง กำลังการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ย ปีที่แล้วทั้งปีโดยเฉลี่ยนะครับขยายตัวได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสแรกขยายตัว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันโตนิดเดียวเองอะ
ครับ
เห็นไหม
ค่ะ
กำลังการผลิตทั้งทั้งที่เราก็ดูเอ๊ะมันส่งออกเราก็ดีอะไรก็รู้สึกมันก็ดีแต่ทำไมกำลังการผลิตมันไม่ขยายตัว ก็แสดงว่ามันมีสินค้าที่ไม่ต้องผ่านการผลิตออกมา อันนี้เป็นตัวเลขของกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะ
ครับ
กำลังการผลิตก็หมายว่าที่เขาวัดประสิทธิกำลังเดินเครื่องของเครื่องจักร ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาเรียก ซี พี ยู เนี่ยนะครับก็ หกสิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ผมก็พูดเป็น หกสิบเอ็ด ก็แล้วกัน
ค่ะ
ฮะ
นะครับแล้วก็ปีเอาโทษทีปีหกเจ็ดเนี่ย ห้าสิบแปดจุดเก้า ก็ตีเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
มันโตแค่ นิดเดียวเองอะเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อะ
ค่ะ
ครับ
เห็นไหมฮะมันกำลังบอกว่า ถึงแม้จะไอ้ไอ้ส่งออกเราจะขายตัวเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าอุตสาหกรรมเรากำลังการผลิตทำไมมัน มันไม่โตอ่ะ
ครับ
มันก็แสดงว่ามันมีการ import ของสำเร็จรูปเข้ามา
อืม อืมอืม
นะฮะและเอาไปส่งออกหรือกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ต้องมีการแก้ไขปัญหากันต่อไปนะฮะเรื่องการสวมสิทธิ์เรื่อง
ใช่ใช่จะบอกว่าไม่มีปัญหานะ
นอมินี ฮะ
อืม
ครับและเรื่องต่างๆซับซ้อนเหมือนกันนะครับแต่ก็รอวันแก้ไขนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณดรธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ